สวัสดีครับ พบกับเซลจืดเซลสายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพา FC ที่หน้าตาดีทุกท่านมารับชมไทรทัน 4 ประตูตัวเตี้ย แต่งเต็ม แต่งหล่อ ขับออกจากโชว์รูมแบบเท่ๆ ไม่ต้องแต่งเพิ่มก็หล่อได้ รถรุ่นนี้คือไทรทัน 4 ประตูตัวเตี้ย 2.5 GLX เรียกกันแบบลูกทุ่งว่า 4 ประตูตัวเตี้ย แน่นอนครับ ทุกคนรู้กันดีว่า 4 ประตูตัวนี้เป็นรุ่นที่ถูกที่สุด ราคาค่าตัวของเขาไม่ถึง 700,000 บาทนะครับ FC มันเป็นรถ 4 ประตูที่ราคาถูกกว่ารถแคปยกสูงซะด้วยซ้ำ ในส่วนของชุดแต่งเราจะได้อะไรบ้างมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะมองเห็นเมื่อมองมาจากด้านหน้าก็คือกระจังหน้าและแถบด้านหน้าทั้งหมดทำเป็นสีดำทั้งหมดเลย นี่ไม่ใช่งานสติกเกอร์หยาบๆนะครับ มันเป็นงานสีทั้งหมดเลย หลายคนที่นำรถไปติดสติกเกอร์ไป wrap สติกเกอร์จะรู้ดีนะครับว่ามันติดไม่ค่อยอยู่ ตรงขอบตรงมุมของมันจะเผยออกมา ขับเร็วๆ เจอลมแรงๆ เจอน้ำฉีดแรงๆ มีสิทธิ์หลุดกลางอากาศได้นะครับ แต่ของเรานี่ไม่ต้องห่วงเลย เป็นงานสีนะครับ มาพร้อมกับแถบสีแดงคู่เพิ่มอารมณ์สปอร์ต ชุดสเกิร์ตเราใช้ของ S Sporty ซึ่งแน่นอนมันออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถรุ่นนี้ ฝากระโปรงเป็นแบบเคฟลาตามสมัยนิยม ดูรวมๆแล้วรถคันนี้มันสวยสปอร์ตดุดันมากกว่ารุ่นธรรมดาอย่างแน่นอน FC ท่านใดที่สนใจรุ่นนี้ อย่าลืมติดต่อเซลจืด 084-516-4583 ID Line niwat-kk ทำสัญญาและส่งมอบรถทั่วภาคอีสานนะครับ ไทรทันรุ่นนี้มาพร้อมกับยางขนาด 225/65 R16 ล้อแม็กสีดำขนาด 16 นิ้ว มันเป็นล้อแม็กของแท้มาจากโรงงาน ทนทานแข็งแกร่ง คราวนี้เราจะมาชมด้านข้างกันนะครับ FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน บริเวณชายล่างของตัวรถจะถูกติดตั้งด้วย side skirt ของ S Sporty ให้ความหล่อลงตัวในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เสริมอารมณ์สปอร์ตด้วยแถบสีแดง มาพร้อมกับสติกเกอร์ไทรทัน กระจกมองข้างถูกตกแต่งด้วยสีดำพร้อมแถบสติกเกอร์สีแดง โดยรวมแล้วด้านข้างให้อารมณ์สปอร์ตดุดัน มาชมด้านท้ายกันดีกว่านะครับ แน่นอนนะฮะ บริเวณชายล่างก็จะถูกติดตั้งด้วยสเกิร์ต และพิเศษด้วย sport bar ตกแต่งด้วยสี two-tone ก็คือสีขาวดำ และแอบเสริมความสปอร์ตนิดๆด้วยแถบสีแดง สามารถติดตั้งกระบะ liner ได้ตามปกติเลย ซึ่งแน่นอนฮะ เรามีแถมมาให้ ที่บริเวณด้านท้ายของหัวเก๋งถูกติดตั้งด้วยสปอยเลอร์ นอกจากจะสวยเข้ารูปแล้ว ยังสร้างแรงกดอากาศในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง ช่วยเสริมความปลอดภัยได้อีกระดับหนึ่ง ด้านท้ายมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตของ S Sporty มาในสี two-tone เช่นเดียวกัน ขาวดำ แล้วก็คาดด้วยแถบสติกเกอร์สีแดง ที่ฝากระบะท้ายถูกตกแต่งด้วยสีดำลายเคฟลา ดูสวยดูทันสมัยมากกว่าที่เคย ผมมีคลิปดีๆมาฝากจำนวน 5 คลิป เช่น อยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ หรือทำสัญญาไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่าน1,000,000%แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วเลือกคลิปที่ถูกใจได้เลยนะครับ ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง OR นั่งสบาย ถูกออกแบบให้เป็นสี two-tone บริเวณหลังคาเป็นสีเทาอ่อน ส่วนบริเวณด้านล่างของตัวถังจะเป็นสีดำ มาพร้อมกับเบาะผ้าไฮเกรดสี two-tone จะเป็นสีเทาตัดกับสีดำ ช่วยให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ห้องโดยสารด้านหลัง OR กว้างขวางนั่งสบาย พนักพิงของเบาะหลังจะมีลักษณะการเอนที่มากกว่าปกติ มาพร้อมกับที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วจำนวน 2 ใบ กล่าวโดยสรุปนะครับสำหรับผู้ที่ประวัติเครดิตดี มีอาชีพที่ชัดเจน รับชุดแต่งชุดนี้ฟรีทั้งหมด หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์จืดด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ